นับสนุนรายการโดยงานอาเซียน Sustainable Energy Week 2024 63ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบก,กับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิชันสอยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะวันนี้พุทธที่24เบษายนแล้วนะคะวันนี้จะพามาดูเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าทั้งรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฟฟ้าค่ะล่าสุดนะคะถ้าเกิดเราลองคิดง่ายๆท่านผู้ชมค่ะถ้า รถมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ตามเมืองใหญ่ๆที่มีอยู่จํานวนมากเนี่ยถ้าเปลี่ยนมาใช้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนคุณภาพอากาศก็จะดีขึ้นมลพิษจะน้อยลงนะคะมลพิษทางเสียงก็จะน้อยลงด้วยค่ะล่าสุดนี้เนี่ยหลายนคนก็สนใจจะใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันมากขึ้นแล้วนะคะทางด้านของบริษัทอรุณพลัส ซึ่งเป็นบริษัทลูกของปอตอทอที่ปอตอทก็ถือหุ้นอยู่ร้อเเซนเี่ยเขาจับมือกับคิมโคกรุ๊ปซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านยานยนต์นะคะจากไต้หวันค่ะเข้ามาลงทุนผลิตและจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะซึ่งจุดเด่นก็คือปฏิบัติการอัจฉริยะในการสลับแบตเตอรี่ค่ะนะคะง่ายๆค่ะแค่เอาแบตลูกเก่าไปใส่ตู้หยิบแบตลูกใหม่ออกมา10วินาที เลี่ยนแบบเสร็จก็ขับรถไปต่อได้เลยนะคะไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะทางด้านของดรบุรินทรนสมบัติประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะคะพร้อมด้วยมิสเตอร์อเลนโคประธานคิมโก้กรุ๊ปรวมกันเป็นประธานในการแถลงข่าวเปิดสำนักงานใหญ่ของบริษัท AI Organ i c s ขอโทษค่ะ a i o r g a n i c s จำกัดค่ะ a i o n อนเะคะเป็นบริษัทที่อรุณพัสคิมโคและคิมโคแคปิทอลจัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตและจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคิมโคและสถานีบริการสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ Aionex นะคะมีแผนจะเปิดตัว f a ลชชิฟต s สโตรแห่งแรกในกรุงเทพในเดือนกรกฎาคมปีนี้แหละคะ่ะแล้วก็จะเปิดตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะคิมโคอย่างน้อย4รุ่นในประเทศไทยรวมถึงเปิดให้บริการสถานีสลับแบตเตอรี่สำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้าภายใต้แพลตฟอร์มอัจฉริยะที่ชื่อว่า i o o n x x นะคะมีคนถามว่าแล้วค่าแบตเตอรี่แพงไหม คําคตอบก็คือจะเป็นค่าบริการรายเดือนนะคะเปลี่ยนแบตเป็นรายเดือนลูกค้าเนี่ยสามารถจะเลือกได้ว่าถ้าใช้น้อยก็ใช้แพ็กเกจเปลี่ยนแบตน้อยถ้าใช้มากอย่างเช่นถ้าเกิดขับวินหรือว่าถ้าเป็นไลเดอร์ส่งอาหารใช้หนักๆใช้มากๆก็จะมีเป็นแพ็กเก็ของอค่าแบตเตอรี่อีกราคาหนึ่งสามารถเลือกได้ค่ะกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมี จากจักรยานยนต์ไฟฟ้าคิมโคเนี่ยออกสู่ตลาดค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของวงการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะส่วนรถยนต์ไฟฟ้าท่านผู้ชมทราบไหมว่าวันนี้เนี่ยประเทศไทยดึงดูดนักลงทุนต่างชาติโดยเฉพาะนักลงทุนจากประเทศจีนเข้ามาลงทุนตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะ แแบรนด์แล้วนะคะทั้งหมดในวันนี้เนี่ยแแบรนด์แล้วแบรนด์ brand ล่าสุดนี่คือเชอร์รี่นะคะและเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในปีหน้านะคะสำหรับเชอร์รี่ค่ะเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI บ BO ีโนะคะก็บอกว่าได้ดึงบริษัทเชอร์รี่ออโตโมบิลเข้ามาตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะคะเชอร์รี่เป็นผู้ผลิตยานยนต์รายใหญ่ ในและเป็นผู้นำเทคโนโลยีระดับโลกนะคะมียอดการส่งออกรถอันดับ1มาต่อเนื่อง21ปีค่ะในปี2566ที่ผ่านมาเนี่ยเชอรี่ก็มียอดส่งออกถึง1ล้าน8แสน1ล้าน8แสนคันนะคะซึ่งเชอรี่เนี่ยเป็นยานยนต์ขนาดใหญ่ที่มาจากประเทศจีนค่ะ เชอรี่ได้ตัดสินใจเลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อจำหน่ายและส่งออกไปต่างประเทศด้วยค่ะตั้งโรงงานที่ระยองนะคะเฟสแรกนะคะก็ภายในปีหน้าจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้5.000 50, 0คันต่อปีเฟส2ปี2571นะคะจะขยายกําลังการผลิตเป็น8.000 80, 0คันต่อปีค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเนี่ย เข้ามาลงทุนในประเทศไทยแล้วเ็แบรนด์ด้วยกันถ้ารวมเชลลิ่ดด้วยก็คือเป็นแบรนด์ที่แปลกค่ะถามว่าเป็นเพราะอะไรทางด้านเลขานิการวิวไอท่านนี้นะคะก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตอกย้ำให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่ากลุ่มบริษัทร,รถยนต์ชั้นนําของโลกนะคะจากประเทศจีนตัดสินใจเลือกไทยเป็นฐานกําลังการผลิตที่สําคัญในปุมิภาคแสดงว่าเชื่อมั่นในศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทยรวมทั้งมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐค่ะ ไปดูพลังงานสะอาดกันต่อเนื่องเลยนะคะไปดูโรงพยาบาลที่ตัดสินใจใช้พลังงานสะอาดลดค่าใช้จ่ายแล้วเงินที่ลดค่าใช้จ่ายได้เนี่ยก็นำไปพัฒนาการให้บริการกับคนไข้ได้ค่ะ คุณผู้ชมคดีฉันอยู่ที่โรงพยาบาลทับคลอจังหวัดพิจิตค่ะโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะตัดสินใจให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคติดตั้งโซลาร์ลูฟท็อปให้นี่นะคะ90กิโลวัตต์ค่ะเพื่อได้กระแสไฟฟ้าใช้ตรงเข้าโรงพยาบาลนะคะลดต้นทุนค่าไฟค่ะจากที่โรงพยาบาลเคยจ่ายค่าไฟเดือนละ200,000กว่าบาทนะคะก็ลดลงได้50,000บาทค่ะ มาคุยกับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะผู้ช่วยสมัครคะที่โรงพยาบาลทับครอเนี่ยเขาใช้บริการ PA ในะรูปแบบไหนคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับหรือ PA ของเรานะครับรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีนะครับที่ทางโรงพยาบาลทับครอได้ใช้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานะครับที่นี่เนี่ยติดตั้งกี่กิโลวัตต์คะประมาณ90กิโลวัตต์ครับ9กิกิโลวัตต์ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้านี่คือใช้ตรงในโรงพยาบาลนี้เลยปะคะถูกต้องครับโรงพยาบาลทับคลอตัดสินใจเลือก PA มาให้บริการแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงคะ PA เราก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาดําเนินการตรวจสอบและก็สํารวจพื้นฐานของโครงสร้างที่นี่แล้วก็ออกแบบให้มีความคุ้มค่าและประหยัดโคงทนถาวรมีประสิทธิภาพสูงสุดคือแน่นอนว่าต้องดูว่าโครงสร้างหลังคาที่มีอยู่อ่ะมันแข็งแรงเพียงพอจะรองรับน้ําหนักกับโซลารูฟท็อปที่ใส่เข้าไปหรือเปล่าถูกต้องครับ ต้องบอกท่านผู้ชมว่าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นสถานที่ที่ใช้ไฟฟ้าตลอด24ชั่วโมงเลยแบบนี้เนี่ยกลางวันเนี่ย90กิโลวัตต์เพียงพอไหมคะอาคารนี้ถ้าเฉพาะอาคารนี้เหลือเฟือ100%เเซเลยครับเท่ากับว่าไฟฟ้าที่ใช้ในอาคารแห่งนี้เป็นพลังงานสะอาดจากโซลาร์รูฟท็อปน0ร้เเลยครับการลงทุนเท่าไหร่คะที่90กิโลวัตต์เนี่ยคะ่ะประมาณ3.4ล้านบาทครับ 3ล้าน4แสนบาทนี่คือรวมทุกอย่างและยังมีระบบสาธารณูปโภคอื่นๆเช่นปั๊มน้ำเราจะติดต่อคอนเน็ชันให้ทั้งหมดกี่ปีคืนทุนคะประมาณ5ปีครับ5ปีคืนทุนนะคะงั้นเดี๋ยวไปฟังจากทางโรงพยาบาลกันบ้างค่ะ โรงพยาบาลชุมชนเป็นโรงพยาบาลประจําอําเภอนะครับขนาด30เตียงครับดูแลคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในชุมชนในอำเภอทับคอ้อนนี่แหละครับประมาณ42,000คนครับ แล้วก็รวมถึงอาจจะมีอำเภอใกล้เคียงที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมื่อจดชนแดนท่าข้ามก็บางส่วนกำลังรักษาที่นี่ด้วยครับผู้ป่วยนอกแล้วก็มีเตียงผู้ป่วยในทั้งหมด30เตียงในแต่ละเดือนเนี่ยค่าไฟโรงพยาบาลทับคอเท่าไหร่คะค่าไฟของทับคอเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณเดือนละประมาณ2 0 0 0บาทต่อเดือนครับซึ่งเป็นปริมาณข้องขั้นสูงครับตอนนี้ทับคอนี่ครับผู้ป่วยนอกเนี่ยเรามีอาคารที่ปรับอากาศด้วยเพื่อจะดูแลประชาชนนะครับแล้วก็เครื่องกรองอากาศนะครับเพื่อกําจัดเชื้อโรคด้วยนะครับ ทำไมตัดสินใจติดตั้งโซลารูฟท็อปคะด้วยหลายประเด็นครับอันที่1คือเราต้องการประหยัดค่าไฟนะครับซึ่งการติดโซลารูฟท็อปเนี่ยก็ทําให้เราประหยัดได้ถึงประมาณ25%หรือประมาณเดือนละ50,000บาทอันที่2คือว่าลดภาวะโลกร้อนด้วยเป็นพลังงานสะอาดนะครับสามารถประหยัดพลังงานประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ช่วยเรื่องคาร์บอนเครดิตมีประโยชน์มากในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ ค่าไฟที่ลดลงได้เดือนละ50,000บาทตรงนี้เนี่ยโรงพยาบาลจะบริหารจัดการยังไงคะจะเห็นว่า2 5หรือ5 0,000บาทเนี่ยเราสามารถที่จะมาใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าจ้างบุคลากรทางการแพทย์ได้นะครับทางทีมพยาบาลทีมเจ้าหน้าที่นะครับรวมถึงสามารถที่จะมีเม็ดเงินเหลือเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่จําเป็นนะครับในการดูแลเพื่อยกคุณภาพชีวิตของประชาชนคนทับค้อครับอย่างห้องผู้ป่วยนอกไฟฟ้าแสงสว่างพัดลมตรงนี้เนี่ยพลังงานที่ใช้ก็มาจากพลังงานสะอาดใช่ไหมคะ ใช่ครับพลังงานสะอาดจากโซลารูฟท็อปที่นี่แหละครับเพราะว่าเราเป็นสํานักง,งานสาธารณสุขจังหวัดที่รักโลกครับช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมมลภาวะแล้วก็ทําให้เกิดพลังงานสะอาดเพื่อประชาชนของพวกเราครับทําไมโรงพยาบาลทับคลอเนี่ยตัดสินใจเลือกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นผู้ที่ติดตั้งให้คะ เรื่องไฟฟ้าเราก็ต้องคิดถึงการไฟฟ้าส่วนพื้ภาคก่อนแล้วนะครับเมื่อเราได้ติดต่อเข้าไปเนี่ยนะครับได้มีการให้ข้อมูลว่าการประหยัดหรือวิธีการต่างๆท่านให้ข้อมูลมาเป็นอย่างดีและสามารถให้คําแนะนําในการที่จะพูดถึงการประหยัดนะครับแล้วก็ความสําคัญของการใช้และที่สําคัญนะครับความปลอดภัยเราต้องการความปลอดภัยในการติดตั้งนะครับเพื่อจะทําให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่นสุดท้ายแล้วก็เขาพูดถึงเรื่องของการที่จะบํารุงรักษาต่อเนื่องนะครับซึ่งเราจะทํางานร่วมกันครับก็เป็นความเชื่อมั่นจากโรงพยาบาลนะคะมีความเชื่อ มั่นในการไฟฟ้าส่วนปุ๋ยภัคนั่นเองค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะได้รู้จักกับการให้บริการด้านระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิต์นะคะของการไฟฟ้าส่วนปุ๋ยภาคไปนะคะซึ่งลูกค้าเนี่ยก็จะมีความมั่นใจในความเป็นการไฟฟ้าส่วนปุ๋ยภัคนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคสวัสดีค่ะคสวัสดีครับ พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูราคาทองคำนะคะ3วันที่ผ่านมาร่วงลงมาบาทละ1,650แล้วสักครู่มาดูน่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทองคำแท่งขายออกบาทละ42,000นะคะ ล่าสุดเมื่อวานนะคะปิดตลาดเนี่ยนับแค่3วันทองคำร่วงลงมาถูกเทขายลงมานะคะ mm hmm. เหลือนะคะลงไปถึงบาทละ1,650บบาท mm hmm. เกิดอะไรขึ้นแล้วทองคำจะไปต่อ หรือว่าร่วงต่อเช้านี้นะคะราคาทองคําเปิดตลาดมาบาทละ4500บาทค่ะทิศทางราคาทองคำเนี่ยประกอบด้วย3ปัจจัยพื้นฐานหลักก็คือ1ทิศทางนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะคะระยะสั้นนี้อาจจะเริ่มเห็นปัจจัยเสี่ยงต่อการปรับตัวลงของราคาทองคำนะคะจากปัจจัยเสี่ยงที่ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะตรึงดอกเบี้ยระดับสูงไว้นานแล้วก็ หรือว่าถ้าปรับลดสัดส่วนดอกหรือว่าปรับลดดอกเบีย้ยลงมาก็จะสัดส่วนน้อยกว่าที่คาดการไว้นั่นเองค่ะและ2ความตึงเครียดในตะวันออกกลางที่เริ่มจะผ่อนคลายลงนะคะและ3ความต้องการธนาคารกลางทั่วโลกนะคะซึ่งธนาคารกลางของจีนก็ยังคงซื้อทองคําต่อเนื่องค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพบกันจันทถึงพุธเวลานี้ทางททบ5นะคะสวัสดีค่ะ